สวัสดีค่ะ แอนนี่ สวัสดีค่ะ ตาหนูอยู่ไหนคะ ตาของหนูอยู่ไหนคะ ไอวี่ สวัสดีครับ Good morning, good morning. อันยองฮาเซโย <laughs> แปลว่าหยังเนาะ <laughs> พี่น้อง มื้อวานนี้ผู้ใดอยู่ชมรมคนมักสุยนำกันแน่ค่ะ มื้อวานวันที่ 16 สุยไปก็สุยมา นี่ คู่กันนะคะ นี่ ไอวี่มานี่เร็ว ไอวี่ ไอวี่ วี่เอ้ย คนนี้น้องหยุยนะคะ ลูกคนแรกไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ได้ตุ๊กตาลากไปแล้วค่ะ แอนนี่ แอนนี่จ๋า ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ พี่น้อง อุ่นผู้หนึ่ง ใส่ถ่านสองก้อนเด้อค่ะ รุ่นนี้ มาแล้ว ไอวี่ เล่นกับเอื้อยเพิ่นนะคะ น้องเซลา บุ้ม เบิ่งสิกะเพลินไปเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแหน่เด้อค่ะ เพื่อสร้างรายได้เนาะค่ะ พอได้เป็นค่าขนมเด็กน้อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมฮอดตอนนี้เด้อจ้ะ เอมมี่ คนนี้ค่ะ เอมมี่ คนนี้เอมมี่ <laughs> คนนี้ใครนี่ โอ้ย มาขโมยซีนเขานี่ ว้าย สวัสดีค่ะ